มานี่มีผอฟังเป็นเพื่อนแก้เหงาเพลินๆสบายใจดีจ้าขอบคุณค่ะแม่ค่ะ คนขายกีน่ะเก่งทุกคนนะคะที่ทำอาชีพนี้ได้ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ
Vi kommer ju redan ha börjat någon gång när jag
โดยเฉพาะคนอีสานญาติพี่น้องนี่ตัวดี
Jag slutar ju 3:30, va?
Ja.
มันก็
Sen kommer jag hem typ 3:15.
ทั้งน่าสงสารแล้วมันก็ทั้งหน้า ตั้งไหนนะหน้ามันเขียว
Äta tacos någon dag eller?
อีหลี ไปเบิ้งตัดจ้อยไล่แป๊บค่ะพอรัสเซียมาขายที่ไทยเยอะมากค่ะเยอะเยอะเพราะว่าคนรัสเซีย ย้ายไปอยู่ภูเก็ตเยอะมากใช่ไหมตอนที่ว่าโควิดอ่ะ คนรัสเซียย้ายไปอยู่ภูเก็ตหลายแห่งเดี๋ยวนี้อุ้ย ตอนนี้ภูเก็ตเนี่ย มาเฟียแบบแถวรัสเซียแถวจีนน่ะ คุมนะ พวกจีนกับปะย่อมพวกรัสเซีย
Jävla hög med negrer ute.
อ่ะ
Ja.
พวกรัสเซียก็ไม่ยอม พวกรัสเซียมันก็อยากคล้องภูเก็ตเด้ แต่ว่าจีนก็ทุนใหญ่ด้วยไง จีนก็มาย่อมหมูตีกันยุ้มกันว่าตันจีนก็รัสเซียแม่ เว้ย จัก เดี๋ยวนี้คือภูเก็ตมันเป็นเมืองที่แพงแล้วก็สวย คือเอาอีดีกัน เสียดายภูเก็ตอยู่ เพราะเดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้มันเป็นเมืองของผลประโยชน์ซะเยอะอ่ะ ก็เหมือนพัทยา ผลประโยชน์มันเยอะ
Pattaya, Pattaya.
ญาติคนอีสานหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตนลับหลังนินทาว่าร้าย
Soi 6. Älskling. Soi 6, Pattaya är bra.
Alltså.
Ja.
Ja.
Pingpong.
Alltså. Ja, finns det pingpong?
Ja.
Jaha. Har du varit där?
Nästa.
Alltså. Nästan. <laughs>
Tatuera mig ju där.
Ja, ja, ja.
Oj, oj.
Inget.
Inget.
คนอีสานหวังแต่ผลประโยชน์ เอาอะไรมาตัดสินว่าคนอีสานหวังแต่ผลประโยชน์ คนที่มันหวังผลประโยชน์เป็นคนทุกภาคค่ะ มันไม่เกี่ยวว่าเป็นคนอีสาน เนาะ มันไม่เกี่ยวว่าเป็นคนอีสาน คนภาคเหนือก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ได้คนภาคใต้ก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ได้มันอยู่ที่สันดาน มันไม่ได้อยู่ที่ภาค อย่าไปเหมารวมว่าคนอีสาน หวังแต่ผลประโยชน์ลับหลังนินทา มันก็หวังเหมือนกันทั้งทุกภาคนั่นแหละ สังคมอีสานเป็นแบบนี้จริงเอาแล้วสังคมเชียงใหม่ สังคมเหนือสังคมกลางสังคมใต้บ่เป็นเต มันก็เป็นทุกสังคมไหม ไหนจะเรื่องงานศพอีสานรู้เรื่องนี้ไหมเอาฉันเกิดอยู่บุรีรัมย์อย่างสยิบู แล้วเรื่องงานศพมันเป็นอะไร งานศพ ประทานโทษนะคะงานศพมันเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมของคนอีสาน เขาเฮ็ดกันมากแต่บรรพบุรุษแล้ว ถ้าจะมาบอกว่าคนอีสานเนี่ยหวังผลประโยชน์คนภาคอื่นเขาไม่หวังผลประโยชน์เหรอ มันก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งมันเป็นสันดานจะอยู่ภาคไหนมันก็มีสันดานแบบนี้หมดแหละ อยู่ภาคใต้ก็มีสันดานแบบนี้คือกันอยู่ภาคกลางก็มีสันดานคือกัน จะมาโยนให้แต่อุ้ยคนอีสานเป็นแบบนี้แบบนั้น พี่บ้าติ พี่บ้าบ่ พี่บ้าเหรอ เฮ้ย ใครที่ไม่จ่ายเงินเลี้ยงงานศพเยอะๆจะโดนนินทาลับหลังไม่รู้เหรอ แล้วที่มาปั่นนี่จะเอาอะไร มึงจะเอาอย่างกูถามก่อน หืม ที่มึงเข้ามาปั่นนี่มึงต้องการอะไร กูถามก่อน หืม แล้วภาคอื่นเขาไม่นินทากันไง แหมอะไรก็อีสานเนาะอะไรก็อีสานลงมาอีสานหมดเลยเนาะ โอ้ย สภาพ ตัวมึงน่ะกูบอกเลยว่าโอ้ยไม่ได้บรรเจิดเลยค่ะ เฮ้ย โอ้ ประสาทสมอง ความคิดมึงน่ะกลั่นกรองมาจากตรงไหน ความคิดมึงน่ะกลั่นกรองมาจากตรงไหน คนแบบมึงนี่เฮ็ดอิหยังก็บ่เจริญหรอกกูบอกโลดไม่เจริญ มาด้อยค่า เฮ้ย บล็อกมันไปแล้ว ผีลงหลุมไปแล้ว เป็นเหมือนกันทุกคนทุกภาคจ้าอย่าเจาะจงที่ไหนอยู่ที่สันดานคนมากกว่า มันอยู่ที่สันดานคนสิมาลงเจาะอุ้ยเป็นแค่ภาคนี้ งานศพใครไม่ใส่ซอง อ้าว งานแต่งก็เป็นจ้ะไม่ใช่เฉพาะงานศพหรอกงานแต่งก็เป็นจ้ะแล้วงานแต่งมีทุกภาค งานแต่งมีทุกภาค ดิวเหมือนแกหิวดราม่า ก็เขาก็ใช้ดราม่าในการขายของไงแม่ดราม่าคือกระแสคือช่องทางการขายของ ยิ่งดึงดราม่าก็ยิ่งขายของได้ไง มันมีอคติกับคนอีสาน ใช่ แล้วมันก็เขียนย้ำอยู่นั่นแหละ แล้วมันก็เขียนย้ำอยู่นั่นแหละ ประเทศไทยเป็นแบบ มีอะไรนะ number one เรื่องขายกีโอ้ย number one แล้วมันตั้งไหนเอาอีจ้ะ number one แล้วมันยังไงหรอ ขายกี number one แล้วมันยังไง เป็นเนี่ย ประสาท ก็เพราะ ไปขายกีนี่แหละค่ะทุกวันนี้เห็นไหมคนไทยเนี่ยออกไปอยู่ทั่วโลก เหรอรายได้น่ะไหลเข้าไทยเดือนหนึ่งปีหนึ่งอะกี่บาท แม่นบอ ลูกเต้าเด้าดาก พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยู่บ้านเนี่ยอยู่กินอยู่ดีอยู่สำบายปานใด เว้ย สิมาว่าอีหยัง เนาะ สงสัยแต่เรื่องขายกีแล้วปั่นอยู่ได้ ใช่เห็นแล้ว เรื่องขายกีมันปั่นอยู่นั่นแหละเมืองไทย number one เมืองไทย number one กีของเขาจะขายก็เรื่องของเขาจ้ะใช่ เขาจะขายก็เรื่องของเขา ขายมันกับบ่แม่นว่า ขายหรอกเขาจะเป็นคนบ่ดีเนาะ เก่งแต่ในโลกโซเชียลแบบนี้ให้มันไปเล่นแข่งกับเขมรเนียนไปแข่งนั่นไปยัง กีของเขาจะขายก็เรื่องของเขาสิไปยุ่งกับเขาเฮ็ดหยัง เฮ้ย ขายกีดีกว่าคนปล้นชาติปล้นแผ่นดิน ใช่ ดีกว่าเยอะค่ะ เบิ่งพวกไปนั่งอยู่ในสภานั่นตีกันยุ้มกันอยู่นั่น โกงกินปานใด ประเทศชาติจักสิซุมื้อนี้จักสิไปจังไหนอยู่ ประชาชนก็ท่าอยู่นั่นเงิน10,000ก็บ่ได้ต้องมาได้มานั่งใช้หนี้อีก เฮ้ย เจนเนี่ยมาเจนสิจบว่าละเจนยุบสภา10,000ยังบ่ได้อยู่ ขายชาติยิ่งหนัก หนัก สวัสดีบอม อันนี้สวยจังเลยขอบคุณค่ะ เอาสอง เดี๋ยวแฟนดิ
Jag är helt färdig.
<laughs> พูดปันว่าเป็นกีเจ้าของเนาะย้ำอยู่นั่นแหละ มันย้ำไงมันย้ำจี้จุดพวกเนี้ย มันย้ำจี้จุด มันย้ำจี้จุด จี้จุดแล้วแบบว่าให้เขาจนมุมใช่นะ นางมีปมคงไม่มีใครเอามั้ง น่าจะไม่มีใครคบแม่ แต่ละ วันนี้ร้านตาจ้อยมีปาร์ตี้ฟูลมูนปังมากพอโอ้ยลืม ที่ว่าเขาให้กินอาหารฟรีใช่ไหมอ่ะ ลืมประชาสัมพันธ์ <laughs> ลืมไปเลยแม่ลืมไปเลยโอ้ย ลืมไปเลยค่ะ ลืมไปแม่ คนเท่าเสียวอย่างไรเนาะ ไป ข้ามเรื่องอีนั่นไป ใดๆนะคะ ใดๆก็น้องดิวก็ควรจะ ใช้สติเนาะใส่สติด้วยบักลาเด้อ ใช้สติแต่ว่า คิดว่า งานนี้ คนก็น่าจะถอยเยอะอยู่นะคะ งานนี้คนน่าจะถอยเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าโทษใครค่ะโทษตัวเองนั่นแหละ ไปฟาดจังสันนะแม่ ไปฟาดจังสันมันก็ นอนมันก็ มันบ่มีผลดีหรอก ยิ่งไลฟ์สดล่าสุดไปยกตีนน้ำไลฟ์สดอีก ที่ว่า พอก็เห็นคือกันละที่ว่า เหมือนมีคนไปปั้นนั่งอยู่ในอันไลฟ์สดนั่นแหละแล้วทีเนี้ยนางสติแตก นางสติหลุดนางกระดา แล้วบัดนี้นางก็ยกตีนใส่อันคนที่มาปั้นนั่นแหละ ยกตีน ใส่ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะไม่น่ารักเลยเอาจริง คุณเป็นคนของประชาชนนะแบบ เฮ้ยเอามาหากินอยู่น้ำซื้อน้ำหยังน่ะนะสิไปเทศอย่างจังสัน ภาพลักษณ์อะไรที่ไม่ดีไม่ดีไม่ต้องไปทำ เจ็บใจกันอยู่ในใจนั่นแหละ โอ้เป็นแต่ฟิน ว่าเสีย Ska jag visa sån du vill ha? Det är 600.
Hur fan ska jag veta det?
Sån du brukar titta.
Du kom upp nu.
หรือ ใช่แม่กำลังไลฟ์นึกว่าผอสิมากินฟรี <laughs> ยั่วน้ำลายอีกแล้วผอทำบุญค่ายวันนี้ก็เลิศปีสองปังแน่ๆ ปีที่แล้วก็นิดเดียวเนาะปีนี้ ปังปุริเย่ หมดภาพที่เคยสร้างไว้หมดจ้า เบิร์ด